สวัสดีครับ จากสำนักแต่งGODTOWAนะครับผม วันนี้ครับสำนักแต่งGODTOWAครับ เราก็จะมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์โช้คอัพนะครับ รุ่นใหม่นะครับผมซึ่งโช้คอัพตัวนี้นะครับก็จะมาตอบโจทย์นะครับ เรื่องของการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ของใครหลายหลายคนนะครับ ที่มีปัญหาเรื่อง ขับแล้วมันมึนหัวนะครับ เข้าโค้งลำบากทรงตัวลำบากนะครับ ในการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ซึ่งวันนี้ครับสำนักแต่งGODTOWAนะครับ ขอเปิดตัวเลยนะครับ ซึ่งได้ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นแล้วนะครับ มาให้ทดลองขับแล้วนะครับ ซึ่งสินค้าที่เรานำเข้ามานะครับ ก็คือเป็นโช้คอัพ HIPERMAX G นะครับผม ซึ่งตัวนี้เรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จาก HKS นะครับผม ซึ่งแบรนด์ของ HKS อันนี้หลายคนก็คงทราบกันดูดีอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ เป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวเรื่องของ Performance นะครับ Motor Sport นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ เพิ่มแรงม้า นะครับ แล้วก็เรื่องท่อนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่า HKS ก็ทำเกี่ยวเรื่องของช่วงล่างด้วยนะครับ ซึ่งช่วงล่างของ HKS นะครับ ก็คือช่วงล่าง HIPERMAX นะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีในรถแข่งของ HKS นะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถความเร็วสูงหรือรถ drift นะครับ ที่ HKS ได้เอาเทคโนโลยีตัวนี้ มาถ่ายทอด แล้วก็เอามาใช้ในรถ Alphard Vellfire นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือทางสำนักแต่งGODTOWAนะครับ ก็ได้นำ ตัวโช้คอัพตัว HIPERMAX S Style L นะครับ เอาเข้ามาขาย ก่อนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้รับการตอบ สนองได้ดีครับ กับลูกค้าที่มาได้ลองขับได้ทดลองนะครับผมโช้คตัวนั้นน่ะจะเป็นแบบกึ่งสปอร์ตสำหรับคนที่ต้องการขับรถความเร็วสูงอะไรเงี้ยครับผม ซึ่งโช้คอัพ S Style L นะครับ HIPERMAX S Style L เนี่ยก็คือเป็นโช้คอัพแบบกึ่งสปอร์ตเลยนะครับผม ซึ่งถ้าคนที่ขับรถเร็วครับ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันนิ่งมัน ขับแล้วมันหนึบนะครับผม แต่ถ้าคนนั่งเนี่ยบางท่านก็ลูกอาจจะบ่นหน่อยนึง เพราะอาจจะแข็งหน่อยนึง เพราะว่า มันก็ต้องมาด้วยกันนะครับ ซึ่งช่วงล่างตัวนี้ครับ มันก็คือต้องใช้เรื่องของความเร็วสูงนะครับ มันถึงจะเห็นสมรรถนะได้อย่างดีครับ แต่ถ้าเราใช้ความเร็วต่ำนะครับ มันก็อาจจะไม่เห็นสมรรถนะทำให้รู้สึกแข็งกระด้างนะครับ ซึ่งลูกค้าที่ใช้ตัว HIPERMAX S Style L นะครับ ก็ ค่ามุดวิ่งเร็วๆนะครับ ก็คือเรื่องของสมรรถนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ลูกค้าบางท่านที่ใช้เนี่ยอาจจะใช้ขับในเมืองนะครับผมเรื่องสมรรถนะความเร็วเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ถึงนะครับผมซึ่งสำหรับลูกค้าที่ใช้งานในเมืองนะครับการขับขี่ในเมืองก็ใช้ความเร็วต่ำนะครับซึ่งถ้าเราไปใช้โช้คที่มันต้องใช้ความเร็วสูงเนี่ยการใช้งานมันอาจจะไม่เหมาะสมลูกค้าบางท่านก็เลยอาจจะมองว่ามันไม่ตอบโจทย์นะครับซึ่ง HIPERMAX G นะครับก็จะมาเติมเต็มนะครับช่วงล่าง จากโช้คเดิมนะครับแล้วก็เติมเต็มจากตัว HIPERMAX S Style L นะครับให้อยู่ตรงกลางนะครับให้เรื่องของการใช้งานนะครับในรูปแบบของการใช้งานในถนนที่หลากหลายนะครับความนุ่มนวลก็ยังมีนะครับแล้วก็ความหนึบก็ยังมีอยู่ด้วยนะครับซึ่งโครงสร้างของตัว HIPERMAX G เนี่ยครับจะใช้โครงสร้างของโช้คเดิมเลยนะครับผม โครงสร้างของโช้คเดิมในรถนะครับแต่เพิ่มสมรรถนะครับเกี่ยวเรื่องของวาล์วนะครับเรื่องของแรงดันของน้ำมันนะครับ พร้อมกับสปริงนะครับที่ออกแบบมา คู่กับตัวโช้คนะครับผมซึ่งจะช่วยเพิ่มสมรรถนะเรื่องของการขับขี่นะครับ แล้วก็การเข้าโค้งนะครับให้มันแน่นเหมือนกับรถสปอร์ตนะครับแต่ความนุ่มนวลเนี่ย ก็ยังเหมือนกับรถเดิมๆนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้งาน นะครับได้กับถนนทุกรูปแบบนะครับที่ออกแบบมานะครับเพราะว่าในเรื่องของถนนขรุขระบ้างนะครับหรือถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับหรือถนนเรียบนะครับทางเรียบก็ถือว่า นิ่งเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องทางขรุขระเนี่ยก็คือการ control พวงมาลัยนะครับก็ control ได้ง่ายกว่าโช้คเดิมอย่าง เยี่ยมเลยนะครับผมแต่ถ้ามุดมาเปรียบเทียบกับตัว F Style L เนี่ยคือ F Style L มันเหมาะสำหรับถนนทางเรียบแต่ถ้ามาเจอทางขรุขระมันก็เด้งปุ๊บปุ๊บเหมือนขี่ม้าเลยครับปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว G เนี่ยก็คือยังคงเหมือนกับโช้คเดิมแต่ control ได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมได้ลองแล้วถือว่าเยี่ยมมากจริงๆครับ จากการทดสอบนะครับจากวิดีโอที่ญี่ปุ่นนะครับ ผมก็ได้ลองทดสอบตามเขานะครับเกี่ยวเรื่องของการหักพวงมาลัยนะครับเวลารถวิ่งทางตรงแล้วก็หักด้วยความเร็วกระทันหันอย่างเงี้ยครับปุ๊บหักปุ๊บเนี่ยครับก็คือถ้าเป็นรถเดิมเดิมนะครับเราจะรู้สึกได้ว่าเวลาหักพวงมาลัยกระทันหันเนี่ยด้วยความเร็วสูงเนี่ยรถมันรู้สึกมันจะเอียงมันจะควบคุมลำบากนะครับเรื่องของการ control นะครับแต่ค่าตัวเราเนี้ยเราหักปุ๊บเนี่ยการ control พวงมาลัยเนี่ยก็ยังนิ่งเป็นปกตินะครับซึ่งก็ถือว่าช่วยได้นะครับในการ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ถือว่า เยี่ยมจริงๆครับ ส่วนการวิ่งนะครับในถนนที่มันขรุขระนะครับซึ่งรถเดิมเนี่ยมันก็นุ่มอยู่แล้วมันก็ อาจจะโยกไปโยกมาอะไรเงี้ยครับพวงมาลัยมันก็จะส่ายไปส่ายมานะครับผมซึ่งถ้าเป็นตัว HIPERMAX G เนี่ยคือมันก็อยู่กึ่งกลางตัวเนี้ยระหว่างโช้คเดิมกับโช้ค S Style L นะครับซึ่งตัวนี้ก็ช่วยเรื่องของการ control ได้นะครับแต่ความนุ่มนวลก็ยังมีอยู่นะครับไม่ได้แข็งปกๆไปเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ถือว่า HIPERMAX G ได้ตอบโจทย์นะครับเรื่องของการใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของถนนที่หลากหลายนะครับในการใช้งานนะครับพร้อมกับช่วงล่างที่ยังคงนุ่มนวลอยู่คือไม่ได้แข็งกระด้างไปเลยนะครับผมก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมซึ่งโช้คตัวนี้ก็เหมาะกับประเทศไทยมากเพราะว่าถนนเมืองไทยเนี่ยก็มีถนนที่มันหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นลูกระเนินมีหลังเต่านะครับผม ซึ่งผมก็ได้ทดสอบหลังเต่าเนี่ยที่หมู่บ้านผมเนี่ยครับปึ๊บถ้าวิ่งประมาณ30เนี่ยไม่เบรกเลยนะครับรถเดิมมันจะโยกปั๊บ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 เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว HIPERMAX G เนี่ยปึ๊บขับฉลุยเลยครับเหมือนไม่รู้สึกอะไรเหมือนกับผ่านหลังเต่าเล็กๆแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งการใช้งานที่ถนนที่มันหลากหลายตัวนี้ครับก็สามารถตอบโจทย์ได้คือ ถ้าถนนเรียบเลยเนี่ยก็สมรรถนะดีค่อนข้างดีเลยนะครับหรือถนนที่มันขรุขระเนี่ยการ control พวงมาลัยก็ถือว่า control ได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องไปเก่งอะไรมากนะครับผม ซึ่งรถ alphard vellfire ก็ถือว่าเป็นรถที่ขายดีนะครับในประเทศไทยตอนนี้นะครับแต่ รถ alphard vellfire เนี่ยเนื่องจากมันสูงนะครับ เรื่องของการ control หรือการโยกตัวของตัวรถนะครับมันจะไม่เหมือนรถเก๋ง พอขับไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการโยนตัวนะครับการให้ตัวของรถนะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ครับถ้าสมมุติเราเพิ่มสมรรถนะให้ช่วงล่างนะครับลดจุดด้อย นะครับเพิ่มจุดเด่นนะครับ ให้รถเนี่ยช่วงล่างมัน firm สามารถขับขี่ได้ดีนะครับมันก็จะช่วยลดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เหตุการณ์คาดฝันต่างๆนะครับที่มันจะเกิดกระทันหันต้องหัก พวงมาลัยเลี้ยวอะไรเงี้ยครับ มันก็จะช่วยลดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีนะครับผมทำให้การขับขี่ของเรานะครับมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม ซึ่งทางสำนักแต่งก็ตว่านะครับ ก็ ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่เป็นทางเลือกแล้วกันนะถ้าใครที่กำลังตัดสินใจเรื่องของโชคอัพนะครับผม ซึ่ง สำนักแต่งก็ตว่าขอเป็นทางเลือกเลยนะครับผมเพราะว่าเรามีให้ทดลองนะครับ ขับนะครับผมซื้อไม่ซื้อไม่ว่านะครับแต่ขอให้มาครับ ว่ามาคุยกันครับว่าเอ๊ะมันดีจริงไหมหรืออะไรไหมนะครับเพราะทุกอย่างนะครับ มันแล้วแต่ความรู้สึกของแต่ละคนนะครับเรื่องของโช้คนะครับเราก็เลยมีความหลากหลายนะครับมีหลายรุ่นนะครับของตัวโช้คอัพนะครับให้ลูกค้าได้เลือกนะครับเพราะว่า ความสุขของเรานะครับก็คือรอยยิ้มของคุณครับมาแล้วนะครับ ได้รู้แล้วว่าเอ้ยตัวนี้มันดีมันตอบโจทย์นะครับ หรือมันไม่ดียังไงครับก็ไม่เป็นไรครับขอแค่ว่า พี่ไม่ต้องมาเสียตังค์ฟรีนะครับผมว่าซื้อไปแล้ว โช้คมันไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ได้ลองเพื่อนบอกว่าคนนี้มันยี่ห้อนี้มันดีนะครับก็มาลองตัวนี้เลยเพราะเรามีทดลองให้นะครับพี่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะครับผม ท่านใดนะครับถ้าสนใจนะครับหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้หรือได้โทรนัดคิวนะครับเพื่อมาทดลองขับกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปลุยเองได้เลยนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ให้สำนักแต่งGODTOWAด้วยครับแล้วพบกันครับที่สำนักแต่งGODTOWAวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ